ชีวิตต้องเลือกข้างสำหรับผมแล้วผมเลือกข้างประชาธิปไตยแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับก็อยากให้พรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็คุณพิธาเป็นนายกนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่ใช่ไหมครับต้อง ลุ้นว่าพรรคก้าวไกลจะได้จัดตั้งรัฐบาลไหมตอนนี้ก็ต้อง รอกันอีก ประมาณหกสิบวันใช่ไหมครับรอให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งต่อจากนั้นค่อยมีการ ประชุมสภาแล้วก็ มีการเลือกประธานสภาแล้วก็ โหวตเลือกนายกนะครับก็ต้องรอขั้นตอนนี้กันอีกแล้วครับ สำหรับตัวผมเองก็ยังเชื่อว่า พรรคก้าวไกลน่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็คุณพิธาต้องได้เป็นนายกนะครับ ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลหรือว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก ผมว่าประเทศไทยก็คงจะไม่ ไม่น่าอยู่แล้วครับน่าจะ มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็หวังว่าอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ